โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วอยู่ช่อง KJ12 ครับวันนี้ อยู่กับผมดีเม่ล้อเลยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำบ้านกันต่อครับ โห ถ้าทุกคนไม่เชื่อผมเป็นดีนะผม นี่ เชื่อยัง โอเคครับโอเคครับผมโอ้ย เอาไงวะเอาไงวะ เดี๋ยว เก็บอะไรไม่ได้อีก โอเค ผมจะไปทำบ้านต่อครับทุกคนซึ่งผมจะเปลี่ยนนะเพราะว่า พวกหินพวกนี้ผมว่ามันไม่สวยอะ เดี๋ยว ผมปักท็อตตรงพวกนี้ก่อน monster เกิดโคตรเยอะเลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว เครื่องผมค้างเดี๋ยว แล้วผมเห็นอะไรตรงนี้ไง โอ้เรียบร้อยเลย มันไม่เห็นผมอะ ผมหนีก่อนเอ้ย แหลงๆนิดนึงนะทุกคนขอโทษด้วย ปึ๊บปึ๊บนอน ลงไปนอน โอ้ย นอนทันด้วย ไม่ใช่ตื่นไปเจอ creeper นะ creeper อยู่ไหน ไปแล้ว โอเคครับคนมาเดี๋ยวผมจะบอกครับผมแก้ตรงไหนบ้าง จะแก้ตั้งแต่แบบ กำแพงบ้านอะ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผม ขุดกำแพงบ้านหมดเลยนะครับเจอกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้รื้อกำแพงเสร็จแล้วครับโอ้โหรื้อของจริงนะเพราะว่าผมจะทำบ้านให้มันเป็นแบบนี้นะ เนี่ยกำแพงเนี้ยผมว่าสวยนะทุกคน ว่าแบบ ถ้าเป็นหินดำมันไม่ค่อยเข้าครับทุกคน เนี่ยจะวางหิน cobblestone นะครับเป็นหินที่ผมชอบมากที่สุดละ เพราะว่าหินอันนี้ผมทำบ้านบ่อยมาก เดี๋ยว ตั้งแต่มาครับอันนั้นนะทุกคนเพราะว่ามาครับนั้นผมก็อัดได้ EP เดียวนะ ส่วนอันนี้ผมอัดได้หลาย EP มากเลย โอเค วางต่อไป ปั๊บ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  ปั๊บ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 เอาถอยหลังก่อน ปั๊บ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  โอ้ย ต้องมาขุดพวกหินที่ผมวางพลาดอีก โอเคทำมันก่อน นี่ก็คือหินที่ผมจะทำนะครับนี่นะ ผมก็จะวางประมาณนี้ส่วนไม้นี่ จะเป็นไม้นี้ ขอคราฟก่อนเอ๊ะ สัก หนึ่งกองครับทุกคน นี่นะ ผมก็จะวางอย่างงี้ปึ๊บปึ้งนี่ครับไปอย่างนี้เรื่อยๆ ส่วนกำแพงผมก็ส่วนหน้าต่างเนี่ยผมก็มาทำทีเดียวเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ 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 โอเคครับ ตอนนี้คือผมต่อไป สำนี้แล้ว ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยทุกคน ปึ๊บปึ๊บ โอเคสำนี้ ผมก็จะวางแบบนี้ฮะ สลับกันไป แล้วก็อย่างนี้ อันนี้1 2แล้วก็1 2 1 2แล้วก็1 2นี่อย่างเงี้ย ก็จะวางอย่างนี้ฮะเนี่ย ก็จะได้อย่างนี้นะคน ส่วนข้างบนเนาะ ใช้เป็นไม้เบิร์ดไหม ขอลองดูก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ ไม้เบิร์ดก็น่าจะได้นะทุกคน ต่อไปก็จะคราฟไม้เบิร์ด64 อัน เอาได้แค่นี้เหรอ จะมันไปก่อนนะทุกคน
อายมาแต่ไหน
ปึ๊บ นะ โอเค ปึ๊บ โอ้ยหล่นนะทุกคน
ขนม
ให้ไปความขนมเลยไปความมันไม่ยอมไปกับแม่มันเลยก็กลับมาหลับ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ไปตัวหน่อยไปความขนม
ปึ๊บ
เราใช้โกงอย่าง
อย่างมันโง่เนาะ
ปึ๊บปึ๊บ ผมจะวางไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จอ่ะ เฮ้ย วางผิดบ่อยไปปะ
300ตะเลิดอีก
ผมวางผิดบ่อยมาก
แล้วสมบูรณ์ยาซาผมให้
วางไป บ้านเราเริ่มใกล้เสร็จแล้วคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
มาหลับตังมาของเรือ
ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ บ้านเราก็สวยน่าดูเลยฮะทุกคน ปั๊บไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงครับทุกคน
500
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ชึบ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยโอ้ยไม่พอทุกคน
จะไปเปลี่ยนเด็กให้
ไม่พอทุกคนขาดอีก
โอ้ เริ่มต้องเปลี่ยนแล้ววันนี้เขาก็บ่นอยู่แล้ว
เยอะอยู่
กินไงมึงให้เองจะเอาอะไรให้มึงห่อเขาทำงาน
นี่เดี๋ยวผมดูก่อน
กินทุกวัน
หน้าต่างถ้ามันจะเยอะไปผมไม่เอาหรอกนะ
ไอ้ห่อเขาก็ห่อเลยกิน ปลาทูกินตั้งแต่3
อันนึง
ชุดแล้ว
เอาออกสัก
ว่ามันต้องเปลี่ยนแล้ว
4 อันนะทุกคน
ถ้าอยากเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนเอง
หนึ่ง
กินได้ดีกว่า เออ ไหนเองเนี่ยมากี่บาท
สอง
เดี๋ยวที่ลูกกิน แม่แม่ทำให้โตขึ้นมาเบิกมาใช้ งาน
สาม
แล้วว่าแล้วพวกมึงหรอกมา กูจะได้อายเลย
ครับก่อน
คือไม่กินกันเขาอยากเขานั้น งานไม่ไหนไปทำเป็นตัวเป็นตากัน
สี่
ทำ2 วันวันหนึ่งเนี่ย กูเคยทำงานกูเคยว่า 15 วันเนี่ยทำงาน6
ห้านี้ห้าเลย
7 วัน6 วัน
ว่าถ้าเยอะไปผมไม่ค่อยชอบ
ไม่มันไม่ไปมันไม่ได้ไปอย่างนี้
ก็จะได้ประมาณนี้นะคน
ไม่หา
นี่ครับบ้านเรา ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ โอเค บ้านเราเริ่มสวยแล้วนะทุกคน เราก็ต้อง ทำบ้านให้มันสวยขึ้นกว่านี้ครับทุกคน อ่ะ มา เดี๋ยวผมจะทำต่อละ เดี๋ยวผมไปหาไม้เบิร์ดเพิ่มก่อนนะทุกคน ไปหาก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ไปหาไม้เบิร์ดมาแล้วนะ ก็ได้มา4ท่อน ก็น่าจะพอแล้วนะทุกคนจ้ะ ผมวิ่งไปเลย บ้านผมเป็นไม้เกือบทั้งหลังอะ่ะ ก็อาจจะไม่สวยหน่อยนะทุกคน เพราะว่า ผมสร้างบ้านไม่ค่อยเก่ง ก็เลยแบบบ้านก็ได้ประมาณนี้แต่หลังใหญ่อยู่นะ อ๋อนี่ไง 1 2 3ต่อไปจะเป็นหน้าบ้าน หน้าบ้านเดี๋ยว ไหนบันไดไม่มี เดี๋ยว ต้องไปหาบันไดมาอีก2 อันนะทุกคน โอเค เอ้ย เกือบตกน้ำ ปึ๊บ ลงไป โอ้ย ท็อตก็หาย เดี๋ยวผมเอาท็อตก่อน ไหนนะ อันนี้เปล่า ไม่ใช่ อันแรก ปึ๊บ โอเค16 อัน รวมกันก็ อุ้ย ขาผิด โอ้โห โอเค ได้24ปักไป1โอเค อุ้ย เหล็กได้ครบแล้วนะทุกคน27 อัน ผมจะ เดี๋ยวไหนวะนี่ หาบันไดมา2 อัน เผื่ออีกก็เอาไปสัก5 อันแล้วกัน6 อันเลยอ่ะ เดี๋ยว ยังไงเราก็ต้อง ทำหลังคาด้วยนะ แต่ว่าหลังคาเราจะใช้ไม้อะไรดี ไม้ไหนเยอะสุดโอเคไม้โอ๊กเราก็ต้องทำด้วยไม้โอ๊กนะทุกคน โต๊ะคาบหาย คาบใหม่โอ้ยอะไรเนี่ย โอเคครับตอนนี้คือผมก็จะทำบ้านต่อนะทุกคนเพราะว่าผม จะทำหน้าบ้านนะ
ไม่พูด
โอเคครับตอนนี้คือผมก็ได้ทำบันไดไว้แล้วเพราะว่าผมเอาเล็งเอานะว่าจะเอาไง ปึ๊บอันหนึ่ง ปึ๊บอย่างงี้แล้วก็ ปึ๊บ ผมว่าอย่างนี้น่าจะได้ไหมไม่ได้ มันไม่สวย ต้องแบบ ใส่มีไม้ มาตรงนี้แล้วกันเป็นอย่างนี้แล้วกันนะทุกคน การตกก็ต้อง ไม่ต้องมีเลย จบนะทุกคนไม่ต้องมี แค่บันได ก็จะเอาสัก3อันนี้ โอเคประมาณนี้นะ ต่อไปเราจะต้อง ทำหลังคาเดี๋ยว ทำหลังคาเราต้องใช้ไม้โอ๊กแล้วกัน เดี๋ยวไปเอาไม้โอ๊กก่อน แม่เราไปครับ บันได โอ้ยเราต้องเดินไปเดินมา ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยผมก็จะทำบันไดหลายๆอันเลย ทำมาเยอะๆ ปั๊บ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 ได้มา4กอง เอาบันไดมาให้หมดเลย จะได้มาสักประมาณ2กองนะทุกคน ถ้าเหลือไม่เป็นไร เอาไว้ใช้ได้อีกนะทุกคน มาให้หมดเลย โอเคเดี๋ยวผมไปทำบ้าน หลังคานี่มันก็ทำยากนะทุกคนเพราะว่าหลังคานี่มันต้องทำนานมาก งั้นตัดไปตอนที่เสร็จเลยละกันนะทุกคนเจอกันโอเคครับทุกคนตอนนี้คือผมก็วางจนเสร็จแล้วนะต่อไปผมก็จะวางสแลบนะ ก่อนอื่นต้องไปนอนก่อน มืดมากเลยบ้านผมเนี่ย ไปนอนก่อน ถ้าไม่นอนนี่ก็คือแบบตาย มีโอกาสตายเพราะว่าแมงมุม ไหนวะ อยู่ไหนวะ รีบไปนอนก่อนนะทุกคน อย่าบอกนะ อย่าระเบิดนะ โอเค มี monster ไหมโอเคไม่มี ผม craft slab ก่อนนะทุกคน slab นี่ผมจะเอาเป็น ไม้สคอมแล้วกัน ไม้นี้นะ โอเคครับไป ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บโอเคสัก สำนี้ก็พอนะทุกคน โอเค ดีนะไม่เจอ creeper นะวันนี้ นี่ครับทุกคน สภาพบ้านผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ บ้านผมแบบทำนานมาก เกือบกว่าจะทำได้ โอ้ เปิดมาก็มาผิดแล้วนะโอ้โห โอเคแต่ไปตอนนี้ผมวางเสร็จแล้วละกันครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมปูเสร็จแล้วสักทีแล้วคนโอ้ยโคตรนานเลย โอ้ทุกคนดูดิ กว่าจะปูเสร็จอะ นานจัด pickaxe พัง ใช่ไหม pickaxe พัง อย่าเพิ่งพังโอ้ทุกคน บ้านผมจะเสร็จแล้วครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างนอกครับเดี๋ยวนี่พาไปดูข้างใน เดี๋ยวผมปักท็อตก่อนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ บ้านที่ผมทำเนี่ยทำโคตรนานอะ บอกเลยว่านานมากครับ เกือบชั่วโมงอะเนี่ยผมทำตั้งแต่ 5:30 ตอนนี้เที่ยง 17นะ ต่อไปครับ ไปเอาใบไม้ก่อน ผมฝากใบไม้ไว้ไง เอาใบไม้ก่อนนะทุกคน โอ้ยใบไม้ ก็คือผมไปตัดใบไม้มาไง ผมอยากได้ใบไม้เอามา ผมจะได้เอามาแบบมาตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง ไหนวะ อ๋อนี่ไง ใบไม้ มันผมว่าไม่พอหรอก ก็ต้องตัดเพิ่มมานะ โอ้ยกว่าจะตัดเสร็จนี่ นี่ครับบ้านผมนะ พวกหมูอุดอุดทำบ้านจนไม่ได้ให้อาหารหมูอ่ะ นี่ครับ แล้วผมจะวางไว้อย่างนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ได้ไหมวะ มานี่แหละ ประมาณนี้วางไป เพราะว่าถ้าวางแบบปกติมันแบบดูไม่ค่อยสวยนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว ตัดเพิ่มอีก เยอะเลย พอละ ไม่พอ อีก พอละ โอเค ไปตกแต่งบ้านต่อครับ ใบไม้อีกชนิดหนึ่งนะ ช่างมันไปก่อน ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เต็มบ้านเลยแต่ มันยังไม่ครบอ่ะ นี่ครับ ตัดไปอีก แบบเต็มคาราเบลเลย20 กว่าน่าจะพอนะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  และก็เรียบร้อยครับ โอ้โหกว่าจะเสร็จ เช็ด เดี๋ยว ผมว่านะผมจะ โอ้ยอะไรเนี่ย ผมจะไป นอนก่อนนะทุกคนเพราะว่า ทำมานานไง ขอพักบ้าง มึงเข้ามาในบ้านกูตอนไหนเนี่ย มึงออกมานี่เลย กูไม่ไหวว่ะ ตามกูมานี่แน่จริงมึงตามกูมา แม่งรู้ด้วยว่ากูจะ ชิดคุก ไปเลย แป้ง มึงไม่ตายอีกแป้งเป็นไง ขี้เกียจฝังว่ะ คอยฝังนะทุกคน ตอนนี้ขอไปนอนก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ย monster เต็มบ้านกูเลย ต้องปักท็อตไว้ด้วย โอ้ย นอนได้สักที ตอนนี้ ก็เป็นตอนเช้าแล้วผมจะเอาอาหารหมูไปให้ มีแต่เอาอาหารไปให้หมูไม่ใช่เหรอ โอเคเราจะเอาอาหารไปให้หมูกันนะครับ หมูเพียบเลยตอนนี้ ใช่ยังไม่ต้องขยายนะทุกคน ทำเป็นฟาร์มแบบนี้ไปก่อน โอเคพอละ ต่อไปก็จะเอาอาหารไปให้พวก แกะก่อนนะทุกคน แกะกับตัวอะไรนะ แกะกับวัว โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเอาอาหารไปให้วัวก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ วัวมีลูกเยอะมาก หมดละโอเค กว่าจะเสร็จนะบ้านผมเนี่ยต่อไปต้อง ไปขุดทรายครับ ทราย ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนตัวอะไรมันเขียวๆน่ะ นี่ผมเจอตัวเขียวๆด้วย ดีแล้วมันมองไม่เห็นผมอะ โอเค แล้วผมจะไปขุดทราย ตรงนู้นนะ โอ้ย ทำมานานมากกว่าจะเสร็จ วันนี้ผมใส่ skin ดีมนะทุกคน โอ้ยกว่าจะเสร็จนะ นาน นานมาก นานยิ่งกว่าอะไรอะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมว่ายน้ำไปอีกฝั่งนึงก่อน ไอ้ดาวดาวเจอดาว โอเคผมไปเผาทรายก่อนโอ้ย นานมาก เผาทรายก่อนนะทุกคน ไหนอ๋อนี่ไง เอาถ่านมาเพิ่มก่อนนะ2 อันพอ น่าจะพอแหละ เกียว เอาอะไรนะเอาอันนี้มาเพิ่มนะ เกียว โอ้ทุกคน ไม่รู้หรอกว่าผมทำนานแค่ไหนอะ ทำแบบ เกือบชั่วโมงอะทุกคน เดี๋ยวพอติดกระจกเสร็จก็น่าจะจบเลยครับเพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว เอ้ยรอต่อไปนะทุกคน ทุกคนนะผมฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยได้ไหมครับทุกคนไม่มีคนดูเลยอ่ะ มาโคตรหลายคลิปเลยนะทุกคน หลายคลิปมากไม่มีคนดูเลย แบบผมแทบร้องไห้ เดี๋ยว ถ้าจะค้าเป็นแผ่นๆมันต้องใช้เท่าไหร่6 อันโอเค แล้วขุดมาโคตรเยอะเลย น่าจะพอดีนะทุกคน ปึ๊บ ฝนก็อุ้ยฝนตกเดี๋ยว นี่ไงสติง แก๊ปก่อนจบคลิปนี้ผมจะไปตกปลาด้วย เดี๋ยวผม ก่อนอื่น ติดกระจกก่อน โอ้ยติดกระจก ติดกระจกก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ใครมันส่งอะไรมาอีกเนี่ย เดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยยังไม่พอทุกคนมันขาดอีกใครมันส่งอะไรมาตอนนี้เดี๋ยว โอ้ยอะไรอะ นี่ครับ ขาดอีกหนึ่ง สอง ขาดหนึ่งโอ้ยส่งอะไรมาอย่างเดียวเลยเดี๋ยว ขาดอีก2 3 4ประมาณ3 ถึง 4อัน อ๋อจะเสร็จแล้วผมจะได้ใช้บ้านหลังนี้แล้ว กว่าจะได้ใช้นี่คือผ่านมาตั้ง2 EP แล้วกว่าจะเสร็จ เดี๋ยว กระจก เอามา6 อันพอ แล้วผมจะค้าเป็นกระจก แล้วผมก็จะ เอาไปติดเลย ก็แบบช่วงนี้เพื่อนผมก็ไม่ค่อยมา เล่นด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนผมไม่ค่อยเล่น ไม่ชอบเล่นมาก ว่าขี้เกียจเล่น ไม่รู้เป็นไร โอ้ย โอเควางไป เหลืออันสุดท้าย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เย้ เสร็จแล้ว เหลือเพียงแค่ตกแต่งนิดเดียวฮะ เดี๋ยวผมขอลองตกปลาหน่อยละกัน เดี๋ยว ตกตรงนี้มันไม่ได้ปลาหรอกต้องไปตกตรงนี้ เดี๋ยว โอเคมาดูกันว่าจะมีปลามากินไหมฮะ ถ้าฝนตกปลามันจะกินเร็วหน่อยนะ กินไหมกินไหมกินไหมปลากินหน่อย ช่างมันเถอะทุกคน งั้นคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย